สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการเตรียมชุดอุปกรณ์เพื่อเจาะต้นทุเรียนฝังเข็ม การเจาะทุเรียนฝังเข็มเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ชาวสวนจะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็จะต้องมีการฝึกเพื่อทำกันทุกปี เนื่องจากทุเรียนนะครับ มีโรคประจำก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อรารากเน่าโคนเน่า เขาเรียกว่าเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่า พอมันเกิดเนี่ยเราก็จะต้องทำการฝังเข็ม ถามว่าฝังเข็มเนี่ยหรือฝังน้ำยาใส่ไปนะครับ เราฝังน้ำยาเอาน้ำยาใส่ไปในหลอดสลิงฉีดยาเนี่ย เราก็จัดการ เจาะต้นเข้าไป ในระดับ ลึกประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร นั่นก็คืออยู่ในช่วงที่เข้าไปในเรียกว่าท่อน้ำนะครับ ท่อไซเลมของมัน ยาที่เราใช้ในการฝังปัจจุบันเนี่ยตามที่ผมเจอที่หน้างานเนี่ยนะครับ ตัวแรกที่มีการใช้กันฝังเยอะนะครับ ก็มีโพลีอัลฟอส โพลีอัลฟอสนี่เป็นกรด phosphonic acid ซึ่งมีคุณสมบัติในการ ฆ่าเชื้อราโดยตรง ตัวที่สองที่มีการใช้ฝังกันก็จะเป็นในกลุ่มปุ๋ยหรือ phosphorus acid หรือพวกปุ๋ยฟอสฟอรัสนั่นเอง แต่มาในรูปน้ำ ตัวยาที่เป็นที่รู้จักกัน ตัวปุ๋ยยี่ห้อที่เป็นที่รู้จักกันปัจจุบันนี้ก็คือพอลี่หกร้อยของ คิว แม็ก อันนี้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการโฆษณานะครับ เพียงแต่อยากมาแชร์ว่าในหน้างานเนี่ยเราใช้อะไรกัน นอกจาก phosphonic acid หรือว่าโพลีอัลฟอส และตัว phosphorus acid แล้วเนี่ย ก็ยังเจอว่าบางสวนเนี่ยนะครับ ใช้ พวกน้ำสกัดจากเปลือกมังคุด บางสวนใช้สารอื่น ฉีดเข้าในลำต้น ถามว่าได้ไหม ได้ครับ ขอให้ศึกษาให้ดีๆว่าอะไรที่มันฉีดเข้าท่อน้ำแล้วพืชเอาไปใช้ได้เนี่ย ก็สามารถจะเอามาฉีดได้ แต่ท่านก็จะต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งว่าการฉีดเนี่ย ก็จะเป็นการ เพิ่มสารบางอย่างเข้าไปในต้นไม้ โดยเข้าไปในระบบน้ำทำให้มันขึ้นไปอย่างไวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างเช่นกรณีของการใช้สารที่เป็นตัวกำจัดเชื้อรา phosphonic acid เนี่ย ใช้ประมาณสูงๆเนี่ย ต้นก็จะโทรม หรือการใส่ปุ๋ยก็ควรจะ ตามอัตราที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมา อีกเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือการฉีดนะครับ เลือกฉีดในตอนช่วงประมาณสัก เจ็ดถึงแปด โมงวันที่ลมฟ้าอากาศแจ่มใสยิ่งมีลมพัดโชยเนี่ย ต้นน้ำมีการคายน้ำอย่างรวดเร็วเนี่ย การฉีดของท่านเนี่ย มันจะ ได้ผลมากเลย ก็คือมันจะมีการต้นไม้ก็คือต้นไม้จะมีการดูดน้ำเข้าไปได้อย่างรวดเร็วเลย เห็นได้ชัดเจนเลย อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพูดถึงอุปกรณ์ที่แนะนำในการใช้ อันแรกที่เราต้องมีนะครับ คือในสวนเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยผมเคยใช้ทั้งสว่านไฟฟ้าใช้ทั้งไอ้สว่านมือถือหรือว่าไอ้ตัวบล็อกแบตเนี่ยอันนี้เป็นตัวบล็อกแบตก็คือเป็นใช้ได้ทั้งลูกบล็อกใช้ได้ทั้งสว่าน ถ้าเราใช้สว่านไฟฟ้าปัญหาคือว่ามันต้องลากสายไฟแล้วไปทั่วสวนไม่สะดวก เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลือกที่จะใช้ตัวบล็อกแบตบล็อกแบตนี่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ถ้าหมดก็สามารถจะถอดอีกอันหนึ่งไปใส่แล้วไปชาร์จแบตเอามาใช้ได้ซ้ำ แล้วสะดวกมาก ไปได้ทั่วสวนพอดีวันนี้ตัวเข็มเนี่ยผมไม่ได้เอาขนาดที่เขามีขายตามร้านเคมีเกษตรหรือตามร้านเกษตรมามันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วตัวที่ฝังในต้นไม้เนี่ยมันก็จะยาวสักประมาณ สามเซนถึงสี่เซนใช่ไหมครับเป็นตัวพลาสติกแข็งๆอ่ะสีฟ้าๆที่เราใช้กันอ่ะซึ่งการที่เราจะใส่ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการ เจาะมันด้วยสว่าน อ่ะเดี๋ยวมาถึงดอกสว่านที่ใช้ในหนึ่งขอแชร์หนึ่งดอกสว่านที่ใช้นั่นนะครับสามารถจะใช้ดอกสว่านที่เป็นหัว เอ็ม สอง หัว เอ็ม สอง ก็คือหัวที่เป็นสว่านเคลือบดำธรรมดานี่แหละหัว เอ็ม สอง เนี่ยก็เหมาะสำหรับในการที่จะเจาะ โลหะ เจาะไม้เจาะพลาสติก คือในสวนเนี่ย เราไม่ได้มีสว่านไว้สำหรับการเจาะต้นทุเรียนอย่างเดียวแล้วเวลาเราทำระบบน้ำอาจจะมีการเจาะตัวท่อ พี วี ซี ด้วยหรือเวลาเราซ่อมโรงเรือนเนี่ยอาจจะมีการเจาะไม้เจาะปูนเนี่ย มีดอกสว่านไว้ใช้งานได้ครบเลย กรณีของการ ฝังเข็มต้นทุเรียนนะครับก็จะใช้เบอร์ เจ็ดทับสามสอง นี่ เจ็ดทับสามสอง อันนี้เป็นหน่วยเป็นนิ้วนะครับ เจ็ดทับสามสอง แล้วก็มีตัวเข็มฉีดยา ก็แค่นั้นเองเวลาเราออกไปฉีดนะครับก็ เตรียมดอกสว่าน เตรียมบล็อกแบตไปประสบการณ์ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ก็มีช่วงหนึ่งผมก็ต้องฝังเข็มต้นทุเรียนปรากฏว่าอุปกรณ์เราไม่พร้อมก็ต้องออกไปหาซื้อดอกสว่านไปหาซื้อจากร้าน เครื่องมือเกษตรนี่แหละเขาขายมาเป็นดอกๆใช่ไหมครับราคาดอกเนี่ยประมาณห้าสิบบาท แล้วมันเป็นดอกประเภทโนเนมอ่ะพอเรามาใช้งานเนี่ย ไม่กี่ครั้งมันก็ใช้งานไม่ได้แล้วเพราะมัน มันดื้นมันทื่อ ผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดจะซื้อดอกสว่านซื้อของที่มียี่ห้อหนึ่งอย่างของ ไคบะตัวเนี้ย ถามว่าดอกหนึ่งแพงไหม ไม่แพงครับ หกสิบกว่าบาท แล้วแต่เกรดเลยนะ หรือ กรณีที่เราต้องการเอาไว้สำหรับเจาะหลายๆอย่างมีทั้ง ท่อมีทั้ง โรงเรือนทำระบบน้ำเจาะต้นไม้เนี่ยซื้อเป็นชุดๆเนี่ยอย่างอันนี้เป็นของ เอเปก เนี่ยสิบสามชิ้นเป็นดอกไฮสปีด เจาะได้ทั้งเหล็กทั้งไม้ทั้งพลาสติก มีขนาดตั้งแต่หนึ่งส่วนสิบหกถึงหนึ่งทับสี่ เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ ซื้อมาไม่เกินสองร้อยบาทได้มาทั้งชุดเลย คุ้มค่ามากก็หวังว่าเรื่องที่ผมแชร์นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเกษตรกรที่ นำสว่านไปใช้ในสวน โดยการที่เอาไว้สำหรับเจาะต้นทุเรียนเพื่อฝังเข็ม หรือทำโรงเรือน หรือทำระบบน้ำอะไรก็แล้วแต่ ปัจจุบันนี้งานทำสวนเนี่ยต้องการใช้เครื่องทุ่นแรงประเภทบล็อกแบตหรือสว่านไร้สายค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากการเดินท่อน้ำ ในแปลง การทำโรงเรือน การสร้างกิ่งก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งการเจาะ ต้นทุเรียนเพื่อฝังเข็มเนี่ยก็ต้องการใช้อุปกรณ์ประเภทบล็อกแบตหรือสว่าน ปัจจุบันมีหลายยี่ห้อออกมาขายในตลาดเยอะมากเลยครับ วิธีการเลือกซื้อก็อาจจะ ลองไปลูบๆคลำๆก่อนว่าเออมันขนาดเป็นไงมั่งใช้งานได้ คุ้มไหม อันที่สองก็คือดูว่าคนเขานิยมใช้งานรุ่นนั้นกันหรือเปล่า มีอะไรมีประกันหรือเปล่า อันนี้สำคัญครับ ท่านจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ โดยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ที่เราพูดกันคือจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่มันก็ made in China มาจากจีนเหมือนกันแหละ เพียงแต่เออยี่ห้อไหนที่มันแลดูแล้วจะ ทนทานใช้งานได้นานกว่า ก็เลือกยี่ห้อนั้นก็แล้วกัน เพื่อจะให้งบประมาณในการทำสวนของท่านไม่บานปลาย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำสวนครับ สวัสดีครับ